สวัสดี เช้าวันที่สองของการเดินทางนะฮะ วันนี้ตื่นขึ้นมา หมอกเต็มนะฮะ
ไม่เห็นข้างล่างแล้ว
มองไม่เห็นวิวกันเลย เนี่ยที่พักของเรา เดี๋ยวบริเวณเขาน้อย นี่กำลังนั่งกินกาแฟกันอยู่นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามีแผนจะไป นอนกันที่บ้านสปันนะฮะ แล้วก็จะแวะ เที่ยวเช็คอินกันหลายจุดเลยฮะ หลักๆก็จะเป็นโค้งเลขสามนะฮะ แล้วก็ จะมี เข้าไปถ่ายรูป วัดภูมินทร์ด้วยนะฮะปู่ม่านย่าม่าน เดี๋ยว จิบกาแฟนะเก็บของเตรียมตัวเดินทางกันต่อฮะเดี๋ยวไปดูพวกเรากับการเดินทางกับแฮงค์ไรเดอร์
พวกเราแฮงไรเดอร์
พวกเราก็เคลียร์ของกันหมดแล้วนะฮะ เตรียมตัวออกเดินทาง กันต่อไป เดี๋ยวออกจากนี่เราจะแวะไปไหว้พระที่วัดพระธาตุเขาน้อยฮะที่อยู่ใกล้ๆกับ ลานกลางเต็นท์ของเรานะฮะ นะตอนนี้พวกเราอยู่กันที่วัดพระธาตุเขาน้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยว แวะไหว้พระ กันก่อนแป๊บนึงนะฮะ
วันนี้เราจะเดินลงไปแล้วจะเดินขึ้นมาโชว์นะครับ
เอาไหมเอาไหม จะขันวะเนี่ยโอ้ปวดขาเนี่ย เนี่ยตรงนี้เป็นตัวโบสถ์นะฮะแล้ว งั้นตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของวัดนะฮะจะเป็นพระพุทธรูปปางลีลานะฮะ นะณจุด
พระมหาอุดมมงคล
ณจุดนี้เราจะมองเห็น
นนทบุรีศรีเมืองน่าน
ตัวเมืองจังหวัดน่านนะฮะ เป็นจุด ชมวิวของวัดพระธาตุเขาน้อยนะฮะ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นพระธาตุเขาน้อยนะฮะ ตรงนี้ให้เราสักการะบูชาได้นะฮะเดี๋ยวเราเดินลงไปดู วิวข้างล่างกันหน่อยนะ เอ้ามีตัวอะไรมาด้วยวะเนี่ย ก็อดซิลล่าครับ ขับเลย
นี่ครับ
เนี่ยมารับเทียนตรงนี้แล้วมา จุดไฟที่ตะเกียงนะฮะรอไปที่
ดวงประทีป
ก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปครับ เราจะกินแต่ของกินอย่างเดียวเลย เก็บบัตรเข้ามาครับ
นี่นะครับ
ฮะ เอ้ย ลอยลอยกระทง
เขาลอยประทีปงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะขอลอยอ่องหลองก็แล้วกันนะครับ
นี่ลอยอังคารดีไหม
<laughs> ให้เจ้าลอยอ่องหลอง ไปแล้วครับนี่นะแจ๊บนะแจ๊บ
ไปเลย
ก็สิล่า
ก็อดซิลล่า
<laughs>
เราเน้นคอนเทนต์
เดี๋ยวไปพบกันต่อที่วัด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาตัวนี้ไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นะ
<laughs>
ออกจากวัดเขาน้อยแล้วเป้าหมายต่อไปเราจะไป วัดภูมินทร์นะที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดน่านนะ จะไป ดูรูป ปู่ม่านยาม่านนะ กระซิบรักบรรลือโลกนะที่โด่งดังไปทั่วโลกนะ ไปนะครับ เราอยู่หน้าวัดภูมินทร์แล้วนะฮะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนนะฮะ เราจะพาเขาไปดู ข้างในนะครับผม ตอนนี้เราได้ที่จอดรถไปจอดรถแล้วนะฮะแล้วเดินเข้ามา ตรงหน้าวัดภูมินทร์แล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะฮะจะ มีภาพวาดสีโบราณนะฮะ กระซิบรักบรรลือโลกฮะ ปู่ม่านย่าม่านของจังหวัดน่านนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับผม นะภายในก็จะมี พระองค์พระประธานนะฮะใหญ่แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู ภาพ สีฝาผนังนะฮะ ปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักบรรลือโลก อยู่ฝั่งโน้นนะ เนี่ยกระซิบรักบรรลือโลกนะปู่ม่านย่าม่าน
เอาต่อคิวถ่ายรูป
ต่อคิวถ่ายรูปเป็น ภาพเขียนสีฝาผนังโบราณนะ
อ้าว
นะครับเดี๋ยวตอนนี้จะให้น้องเขาเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะ
มาเลยตัวน้อยหนึ่งคน
เอาเลยครับ เนี่ยนำสถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างครับ
เดินทางด้านทิศเหนือด้วยนะ
ทางด้านทิศเหนือ
มามาไปดูกัน
ไปเลยครับตามไปครับ อ้าว
เอาแนะนำชื่อ
ครับผมครับ
ครับเอาเลยเอาเลยตามสะดวกเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกรกมลเวราชชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนจุมปีวณิชพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์ชื่อเล่นชื่อชิต้าค่ะ
หนูเด็กหญิงตีนาราสบุญมานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าจากโรงเรียนจุเปียวนิดาพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพิวรันลำยศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนจำปีวณิดาพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์ชื่อเล่นว่าไอติมค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสศิชาจุติชัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนจุมปิวในเดพรเทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงรัติการอินทรังสี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จากโรงเรียนซินจงค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิดค่ะ เดี๋ยวหนูจะเริ่มตั้งแต่ประวัติของวัดภูมินทร์นะคะ วัดภูมินทร์นะคะสร้างขึ้น ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์เจตบุตรพรหมมินทร์ ซึ่งท่านเป็นเจ้าผู้ครองนครน่านในสมัยนั้น วัดภูมินทร์นะคะจะสร้างขึ้นเป็นทรงจุตารมุข คือมีมุขทั้งสี่หรือมีทิศทั้งสี่ จะสร้างรวมกันอยู่สามสถาน รวมกันอยู่ในที่เดียวกันก็คือ พระอุโบสถ พระวิหาร และพระเจดีย์ พระอุโบสถนะคะจะเริ่มตั้งแต่ทางด้านทิศเหนือ ยาวไปจนถึงทางด้านทิศใต้ พระวิหารนะคะจะเริ่มตั้งแต่ทางด้านทิศตะวันออก ยาวไปจนถึงทางด้านทิศตะวันตก ส่วนพระเจดีย์นะคะจะเป็นจุดตัดแกนกลาง ที่โผล่พ้นอยู่บนยอดหลังคาจะเห็นเป็นชั้นห้าชั้น พระประธานนะคะจะมีพระนามเดียวกันอยู่สี่พระองค์ นั่นก็คือพระพุทธมหาพรหมอุดมสักยมุนี ซึ่งท่านจะประดิษฐานอยู่บนฐานชกชี ที่มีดอกบัวรองรับ ท่านจะหันพระปฤษฎางค์ชนกันหรือหันหลังชนกัน หันพระพักตร์หรือใบหน้า ออกทางประตูทั้งสี่ทิศ ซึ่งเราเรียกว่าจุตรทิศค่ะ ต่อไปเชิญชมภาพจิตรกรรมฝาผนังทางด้านทิศเหนือค่ะ
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพนางโมนาลิซาเมืองน่านหรือหญิงที่สวยที่สุดในเมืองน่าน นางมีนามว่านางแก้วสีไวหรือนางแก้วสีเวย เมื่อนางอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนางจะม้วนผมขึ้นเหนือศีรษะและนำดอกไม้หอมหรือดอกไม้แห้งมาเสียบไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าหากนางตายไปแล้วนางจะนำดอกไม้นี้ไปกราบพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และที่หูของนางนะคะจะเป็นการระเบิดหูนำแผ่นทองบางๆสลักชื่อ วันเดือนปีเกิดเพื่อแทนบัตรประชาชนในสมัยก่อนค่ะ
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปู่ม่านและย่าม่านหรือเรียกว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ ปู่ม่านนะคะ จะสักยันต์ตั้งแต่พุงลงไปถึงหัวเข่าในวัฒนธรรมภาคกลางเรียกว่าการสักลาวพุงดำส่วนสักสีแดงที่เป็นรูปคนวิ่งบริเวณหน้าอกเรียกว่าการสักฝางสักไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกฐานะตัวเองค่ะ คือเมื่อสักมากก็จะมีฐานะที่ร่ำรวยนั่นเองค่ะ
ส่วนย่าม่านนะคะจะใส่เยียบเกาะอกหนาหนึ่งถึงสองชั้น ใส่เสื้อคลุมทรงแขนกระบอก ใส่ผ้าสิ้นอุตยาฮาชิกหรือผ้าสิ้นอุตารัตด้านหน้าจะมีการแหวกเล็กน้อยเพื่อเป็นการนิเทศสะดวกค่ะ และมีกรที่ปู่ม่านได้กระซิบรักบอกกับย่าม่านเอาไว้ว่า
กำฮักน้องคูปีจักฝากเก็บไว้ในน้ำกับกวนน้องจะเด็บหนาวจักฝากเก็บไว้บนปืนอากาศกลางหากกวางมอกเมยซอนดาวมือมาคะลุงจักฝากเก็บไว้กลางควงกลางคุ้มกับกัวเจ้ามาป้าใส่ในหลวงของปีไปปีก็เลยเก็บไว้ในอกในใจของตัวใจปีนี้จักฮือมันให้อะฮิอะฮีงานคูปีแล้วแลสิลุงตื่นเววา
หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะมีความหมายอยู่ว่า If I had your love with the river, I believe your love will be cold. If I had your love with the sky, I am afraid the cloud cover it. If it's hidden anywhere, I believe that the ruler will find it and take it away. So I will hold it in my heart, lying in my heart, forever gather. I am asleep from away.
ถ้าแปลเป็นภาษาไทยกลางนะคะจะมีความหมายอยู่ว่า ความรักของพี่นี้หากจะฝากเก็บไว้ในน้ำก็กลัวน้ำจะเหน็บหนาวหากจะฝากเก็บไว้บนพื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะได้ระนองมาปกคลุมความรักของพี่เสียหากจะฝากเก็บไว้กลางห่วงกลางคุ้มก็กลัวเจ้ามองมาเจอแล้วจะแย่งน้องของพี่ไปเลยฝากเก็บไว้ในอกในใจของตัวชายพี่นี้ให้มันร้องไห้มาพี่รับพัดหาหาน้องอันเป็นที่รักไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นก็ไม่ก็ไม่หายใครคิดถึงค่ะ
สำหรับวัดภูมินทร์นะคะ มีอายุมาแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ปี ภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีอายุมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปี
พวกหนูเจ้าบ้านน้อยก็ขอจบการบรรยายภาพแต่เพียงนี้ค่ะ หากได้พูดขาดตกบกพร่อง หรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ค่ะ
ยินดีจัดนักมากระซิบพันปีนานคือหมดใจจึงตามีโจมีใจนะเจ้าขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
เดี๋ยวเราออกจากวัดภูมินทร์เราก็จะ มุ่งหน้าไป บ่อเกลือนะฮะมันจะผ่าน โค้งเลขสามนะฮะจุดเช็คอินจุดแวะถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่า เราจะแวะจุดไหนกันบ้างนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกเก้านะฮะที่จะมุ่งหน้าสู่อำเภอบ่อเกลือนะฮะ ซึ่งระหว่างทางก็จะมีจุด เช็คอินถ่ายรูปมากมายนะฮะและหนึ่งในนั้นก็จะมีโค้งเลขสามนะฮะซึ่งเป็นถนนที่ขึ้นชื่อว่าสวยเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยนะฮะ ถ้าใครมาน่านคงไม่พลาดที่จะแวะมาถ่ายรูปที่ถนนเลขสามนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ไปฮะใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ก่อนอื่นเราต้องขอแวะเพิ่มพลังนะฮะโดบกาแฟกันหน่อย เนี่ย เป็นร้าน คอฟฟี่คุ้มเวียงพิงนะฮะ ดูวิวฮะบรรยากาศสวยๆงามๆนะฮะ
วิวมันได้แต่ว่าคนคนน่ะมันหย่อนแฮง
นะไปหาอะไรกินข้างในกันก่อน ไปไปนั่งของแอร์นี่ของแอร์พร้อมแล้วนี่ บางที่ยังไม่ค่อยเขามาหลุดเนาะ
บ่เคยเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาของกินกันก่อนนะ นะฮะอาหารเราก็มาแล้วนะเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาว กับอเมริกาโน่ เย็นหวานน้อยนะฮะ ดูนั่งกินไปดูบรรยากาศไปฮะ หลังจากเติมพลังอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อที่บาหลีน่านนะฮะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของ จังหวัดน่านนี้นะฮะ เดี๋ยวแวะถ่ายรูป กันดูว่าจะ สถานที่จะสวยขนาดไหนนะฮะไปกันครับ โค้งเลขสามเหลืออีกยี่สิบเก้ากิโลนะฮะแต่ก่อนถึงเราจะ แวะถ่ายรูปเช็คอินกันที่บาหลีน่าน ซึ่งห่างจาก จุดนี้ประมาณสามกิโลกว่าๆนะฮะ ไม่ไกล เนี่ยบาหลีน่านเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะฮะโอ้โหคิวยาวมากเลย ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย คนหลายครับเอาใดเนี่ย บ่เอาบ่ โอเคโอเค คนเยอะเกินไปฮะสงสัย ไม่ได้รอต่อคิวถ่ายรูปนะฮะว่าจะเสียเวลานานไปหน่อย เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะฮะไม่เป็นไรฮะ ไปโค้งเลขสามเลยเนาะท่าน แล้วเห็นทิวเขาใหญ่ๆไหมฮะ แล้วนะเดี๋ยวพวกเราจะ ขึ้นไปขับรถกันบนนั้นนะฮะ อันนี้เรา อยู่ที่โค้งตัวยูนะฮะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งของ จังหวัดน่านเนี่ยฮะของเส้นทางที่จะไปอำเภอบ่อเกลือ เดี๋ยวขอแวะถ่ายรูปเช็คอินฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันนะฮะ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปก็อดซิลล่านะก็อดซิลล่าใส่หมวกกันน็อก ดูวิวดูวิวดูวิวครับ พอดีฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปปัวฮะ จะพาก็อดซิลล่าไปปัวปัวภาษาอีสานแปลว่าไปรักษา เอ้าเดี๋ยวถ่าย ถ่ายรูปเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะฮะ เนี่ย เห็นภูเขาลูกสูงลูกนั้นแหละเดี๋ยวเราจะขับรถไต่ขึ้นไปเรื่อยๆฮะตาม เส้นทาง นะฮะ ตอนนี้ เรามาถึงกันที่ ถนนหมายเลขสามนะฮะโค้งเลขสาม ที่ เป็นแหล่งเช็คอินอีกแหล่งหนึ่ง ในการมาเที่ยวน่านนะฮะ ดูบรรยากาศนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะเลยฮะ มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ด้วยนะฮะ จอดรถกันเพียบเดี๋ยวขอถ่ายรูปเช็คอินกันที่ถนนเลขสามนี่ก่อนนะฮะ ดูฮะบรรยากาศ นะฮะมี
จะทำอะไรพี่
กลุ่มซุปเปอร์คาร์นะฮะผ่านมาพอดีฮะดูผ่านมาหลายคันแล้วมีทั้งปอร์เช่เฟอร์รารี่ฮะ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ถ้าจะจอดพี่ต้องจอดนำเปิดคันอื่นเขา จอดเฉียงๆปิดบังไว้
เนี่ยคันนี้เฟอร์รารี่ฮะ ไปแล้ว
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้โตโยต้าอันอันนี้พ่อหนาเมนแล้วมากันมารับกลุ่มหรือมั้ง เดี๋ยวนะครับ มีแฟนคลับเพิ่มขอถ่ายรูปกับรถได้ได้ครับถ่ายอีกก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ไม่รีบไม่รีบครับ ได้ครับ ครับครับ ยินดียินดีครับ ว้าวดูวิวครับดูวิวโอ้โหดูเยอะไม่ได้ฮะเดี๋ยวหลุดโค้ง แต่วิวสองข้างทางสวยจริงครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นถนนลอยฟ้าแล้วนะฮะ เป็นถนนที่ไต่มาบน สันเขานะฮะ สวยมาก ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินถ่ายรูปนะฮะเป็นที่เรียกที่เขาเรียกว่าโค้งพับผ้านะฮะ ดู วิวทิวทัศน์บรรยากาศฮะสุดยอด แม่นโค้งพับผ้า เอาก็ซิล่าโดดโชว์หน่อยโดดลงไปข้างล่างโชว์หน่อย
โดดไปข้างล่างเลย อ่ะพี่
ไปละจุดมุ่งหมายต่อไป บ่อเกลือครับเดี๋ยวไปดูบ่อเกลือโบราณกันครับผม นะตอนนี้เรามาถึงบ่อเกลือโบราณนะ อย่างนี้หาที่จอดรถ มิกไปจอดที่ไหนไม่รู้ อันนี้จะเป็นทางเข้า ตัวบ่อเกลือโบราณนะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูกันนะฮะ เดินเข้ามาภายในบ่อเกลือโบราณแล้วอ๋อพอดีแล้วเขากำลังตัก น้ำขึ้นจากบ่อเพื่อจะไปต้มเกลือนะ เดี๋ยวไปดูกันนะไปดูกัน
น้ำมันเข้มแฮนบ่
ดูเบื้องใน นะฮะกำลัง ตักพอดีเลยเดี๋ยว ขอดูหน่อยนะฮะ ครับ
น้ำมันเค็มไหมครับ
ต้องเค็มนะเดี๋ยวบอกก็ นี่ ชิมน้ำ
ชิมได้ใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวก็เอาไปไปต้มนะฮะ
แต่ดูหน่อย
เอาชิมชิมเอาเราดู
อืม
อืมเค็มกว่าทะเลอีก เค็มกว่าน้ำทะเลอีก
อืม
ครับบ่อเกลือโบราณ
ยอดเลย
ได้พิสูจน์การชิมแล้วนะฮะโอ้เค็มจริงๆ นะบ่อเกลือโบราณมีอายุมากกว่าแปดร้อยปีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู โรงต้มกันนะฮะ นี่เป็น โรงต้มเกลือนะ ขอดูได้ไหมฮะ
ขอดูหน่อยนะครับ
ซื้อเกลือไปต้มแกงแล้วมาเจ็บฮะ นี่ฮะอ๋อค่อยตักขึ้นมานะ
เป็นแบบ
เทน้ำลงต้มก็จะกลั่นออกมาเป็นเกลือนี่ฮะ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับฝั่งนี้ เมื่อกี้เขาชิมน้ำแล้วยังเค็มกินลิ้นอยู่เลย ต้มต้มให้น้ำมันมันระเหยออกหมดเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเกลือใช่ไหมครับอ๋อ
จะต้องเอาไปตากก่อนใช่ไหมฮะ อ๋อต้มแล้วไม่ไม่ตากใช้ได้เลยอ๋อ
ไม่ตัก
นี่ก็จะเป็นริมธาร เล็กๆอีกข้างบ่อเกลือนะฮะ ปลาพวง
เขาว่ากินกันเลยมัน
นี่ฮะปลาพวงเยอะเลย
เขาว่ากินมัน
เขา นี่เนี่ยตัวละสองพัน
โอ้
ตั้งปรับเลยดิ นะโอ้แถวบ้านผมนี่ได้ก้อยแล้วนะฮะ ขอแค่สามตัวพอ <laughs> ก้อยถ้วยหนึ่งเลย มาดูบรรยากาศฮะรอบๆบ่อเกลือโอ้อะไรขาวจั๊วเลย <laughs> บ่อเกลือ บ่อเกลือขาว ขาวจั๊วเลย นู่นนู่นนู่นบ่อเกลือขาวจั่วเลยแจ๊บนู่นข้างหน้านู่นเอาเหรอ เอาถ่ายรูปด้วยเอาไปแอบถ่ายด้วย โอเคก็เออไป ไปครับตอนนี้เราจะออกจากบ่อเกลือแล้วจะ หาของกินแล้วก็ขึ้นไปสปันนะฮะไปลานกลางเต็นท์ของเราเลยนะภาพมากันที่หมู่บ้านสปันเลยนะ นี้เราลงสมอกันที่ลานกีฬาหมู่บ้านสปันนะฮะ นี่กำลังเตรียมของ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเราเตรียมของเสร็จกลางเต็นท์เสร็จแล้วเราจะขึ้นไป ถ่ายรูปชมวิวกันบนวัดสปันนะฮะ เราขึ้นมากันที่วัดสปันนะฮะมาถ่ายรูปเช็คอิน กับวิวสวยๆนะฮะ ตรงนี้วัดสปันนะ ที่วัดสปันนี้ก็จะมีลานกลางเต็นท์ของวัดนะฮะ กลางเต็นท์ที่นี่ก็คนละสองร้อยฮะแต่ว่า เราไม่ได้กางที่นี่นะเราขึ้นมาถ่ายรูปเฉยๆเนี่ยฮะอันนี้ก็กางเต็นท์นะ เพราะว่า กางนี่พื้นจะเอียงๆหน่อยนะ ต้องหาทำเลดีๆ นอนยาก เนี่ยดูวิวฮะ สวยงามอลังการงานสร้างนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปของวัดนะฮะเป็นไฮไลท์ ของบ้านสปันเลยนะฮะอุ้ยตายตายตาย นะ วิวข้างล่างก็จะเป็น ท้องนานะฮะ ของชาวบ้านแล้วก็ โอบล้อมด้วยภูเขานะฮะ สวยงามครับ นะฮะ หยุดเวลาณสปันนะ ดูวิวอลังการขนาดนี้นะฮะคือถ้าใครได้มาแล้วอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ฮะคือไม่อยากไปไหนเลย งานการก็ไม่อยากทำนะฮะ ขี้เกียจว่างั้นเถอะ ที่เห็นหลังคาตรงนี้จะเป็นหยุดเวลาคาเฟ่นะฮะเป็นคาเฟ่ชื่อดังของบ้านสปันอย่างนี้นะแต่วันนี้เราคงไม่ได้ ลงไปสั่งอะไรกินนะฮะเพราะเราโดบกาแฟมาเต็มที่แล้วนะฮะ ลูกค้าก็เยอะฮะ ใครมาก็ต้องมาแวะ ตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินสปันนะฮะ มีร้านขายของขายของกินนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ เขาเรียกว่าสะพานโอโซนนะฮะ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านขายของกินฝั่งนี้จะเป็น เนี่ยเขาวางขันโตกไว้ให้ นักท่องเที่ยวนั่งกินได้นะตอนนี้ผมมาสั่งไข่ป่ามนี่นะ มาลองชิมไข่ป่ามกันห่อละยี่สิบบาทนะฮะ น่ากินนะ นะจัดข้าวปุ๊กงาอีกหนึ่งแผ่นนะเขาบอกว่าเป็น signature ของสปันเลย มาแล้วไม่ลองไม่ได้ฮะ มาถึงที่กลางเต็นท์ของเรานะฮะเนี่ย ข้าวปุ๊กงา
แต่ว่าขีดนี่เด้อ
รสชาติก็จะเป็นแบบ แป้งผสมงาแล้วก็โรยน้ำตาลอ้อยนะ กัดไปกินไปกินมาก็จะเป็นรสชาติหวานๆกับเหมือนกับขนมอะ แล้วอันนี้ไข่ปาล์มนะ เดี๋ยวลองชิมกันดูกัน ไข่ปาล์มครับไข่ปาล์ม มาชิมกัน
ไหนครับ หน้าตาเป็นยังไง
เหมือนไข่ตุ๋นครับเดี๋ยวนี้
โอ้โห
อืมอืมเหมือนไข่ตุ๋นนี่ <laughs> แต่ก็จะหอมๆ ใบตองฮะ ห่อละยี่สิบบาท นี่ครับ ข้าวปุ๊กงาตัวนี้เขาบอก signature ของสปันเลยมีอยู่เจ้าเดียว
เดี๋ยวปีหน้าก็มีหลายเจ้าครับ
อืม <laughs>
เพราะว่าขายดี
เขาโปรโมทดีหรือเปล่า
จริงนะ
นะครับ ทำกัน อันนี้ไข่ปลาเหมือนนี่
บีบเฮ้ยกล้องปิดไปอย่าปิดกล้อง